คือมันต้องหมุนทั้งตัวเพราะมันเอี้ยวคออย่างนี้ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นน่ะให้เขาเดินออกไปเลยแล้วค่อย
ออกไปเลยดีกว่า
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็เอาจากขวาเข้าซ้ายเดินมาตอนนี้ต้องชูอีกทีไหมครับ
ค่ะ เดินมาอยากได้เขาทำได้ไหมมันก็ต้องหมุนตัวไง
ต้องพลิกตัว
ใช่เมื่อกี้ก็เลย
เพราะเมื่อกี้ผมบอกกับช้างไปว่าให้เขาเดินเข้ามาปั๊บแล้วเขาก็ทำท่าเหมือนกับสมมติว่ามีคนอยู่เอางวงแตะ
ค่ะ
แล้วก็ชูขึ้นอีกทีหนึ่ง
ใช่ถ้าทำได้ถ้าทำได้ หมุนกลับแล้วก็ชูแล้วจะได้เล่นน้ำอีกทีแล้วก็เดินออก
ก็ถ้ากับว่าหมุนกลับมา ผมมันแข็ง ไว้บนหัว
ติดโบ
ไม่อยู่บนหัว
เราก็จะติดนะพี่นิวจะขี่ไม่ออก
เอามาร์คสีดำออกมาใช่ไหม ออกไหม
โทษทีครับ
พี่พิชัยเข้ามาร์กหน่อยครับเห็นมาร์กไหมไอ้เยี่ยม cut ก่อนไหม cut ก่อนนะแดด fade ด้วยแหละ cut ก่อนครับ
ปั๊บด้านแหละ
อ่ะครับ กล้องค่ะสวยค่ะ
ไป
โอ้โห ใครจะรู้ไหมเนี่ยเอา MD มาเล่นอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วเหยียบ mark ไปด้วยนะอยู่รองเท้าขาขวา3 4 5
Action
รั่ว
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 ผู้ชาย
บางหน้าลูกมีพีทเปล่าวะเดี๋ยวกัน